ยังไม่ได้
เดินแล้วคือปล่อยเลย
เอาไปไปถอยไปถอยไป
อ๋อเดินตัวนี้
เออ
โอ้ตาย
มันไกลกูสู้มา
กูตาไปละเด้ เอาไปเข้ากินข้างในเองโอ้บอกโอ้
ไอ้เขากินตัวนู้นไง
ก็ฝ่าไปเลย เออ
โอ้ทางนั้น
บัดเขาอัน แก้มือ
แข็งเลย บอกไงนะ
เออแข็งแข็งกันละเขาเลย
โอ้นี่ เราเลี้ยงว่ะ
บ่ได้เย็น
มาหันกิน
ไปเดี๋ยวไป อย่าเล่นเก่งหลายไม่ขายดัง
คอยมาแก้มือเนี่ยนี่ ไม่เยี่ยมนี่
เขากินแล้ว
อันนี้พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์นะ
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลยบ่เห็นเลย เอากินเลย
เอากินเขาเดินให้กินไปเออ
ขาโอ้ย
มันจะได้กินนะคัก
พี่เดียวเข้าพี่เดียวเข้า
ไม่
คือขาหักพี่เดียวเข้า เป็นปลาเลยว่ะ
โอ้
ตายแล้ว โอ้ว่ามันเดิน
มึงก็ยังบอกอยู่ว่า
ซี่หน้าซี่หลังยกวัวมันสิเห็น
เอา
เฮ้ย
โอ้ยตัวใดบังวะตัวใดบังวะ
อะไรมึงยังบอกเลยเอาเข้ากินแล้ว
ว่าสิลบแต่ได้ว่า คือว่า
โอ้บ่คือละเฟิร์สขอเฟิร์ส
มึงเป็นคนพูดเองวะเข้ากินแล้ววะ
โอ้บ่มัน
อ้าวคุยแล้ว
ต่อ
อ๋อได้เปรียบเสยเป็นไง
นี่เดี๋ยวนี้
เอามาทาง
เอาเขากินแล้วก็ฮอตตัวเนี่ยโอ้
เดี๋ยวก็ฮอตเองอ่ะ
อะอะอะ
บ่ให้มาเลย
ไม่ใช่
หมดเลยเนี่ย
มีสองตรงนี้
โอ้
ได้ไหม
ได้
เออนั่นแหละ
โอ้เสียหายเนี่ยเดินเดิน
ไปนู่นหมด
เดินให้กิน
เออนั่นแหละ ไปกินฟรี
เปล่าลบตัวนู่นไปเลย
เขาที่เขา แอบหาได้เลย
เราฉีดอุดตรงนี้
แล้วมาไปบ่เป็นละ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา นี่สมองไม่เล่นเลยวันนี้
ถึกหนัก
ไปเขามุ้งไม่พุ่น
เอาไป
เอามุมตายด้วยนี่
ตายดิฮอตตายดิ เอาเลย
เอาเลย
ได้อีก
บอกว่าได้ เยี่ยมเลยครับ
ว่าได้กันนี้
ลุกลุกลุก
ว่าได้กันนี้
เอาเลย เอาเลย
เขาเรื่อยมันก็ขี่หอดไรเดือนก่อน
เอา ก็ลองบางทีล่ะหมากเต็มกระดานอยู่
ทำไงกันนี่ รูดใช่ไหม
นู่นด้วย
อิน
เอา
จีน ว่ามีใครปรับแชมป์เลยวะเข้ามาเข้ามา
โดนขายเสียนะผมนะโดนขายเสียนะ
เดี๋ยว
จะคิดแว่นเลยว่าหันเดินหนีเสียวันนี้เลย
เออนั่งหันละมึงอย่ามาบังนะ ได้บอกว่าแก้มืออย่างดี
มือก็ไม่หมดเลยเดี๋ยวนี้
จงมวยผิดมาวะ
โอ้ยหมากเขายางให้กินแปลเลือด
เดินหนี
โซน้ำหนาเลย ว่าหักกัน
ว่าครับว่าหาว่า อยู่
มาขามกันนาเกียรติพวกว่าหัน
เดินหนีเลยพี่ เนี่ย ตรงนี้ ไปพอไปพอไป
เบาหูเขาอีกแล้ว
เออ
ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ ยึดพื้นที่สองนี่นะสองนี่นะ สองนี่นะ สองกักสองนะ
คืน
สองกักสองเลย สองกักนี่เลยนะ
ตัวนี้ที่ตัวนี้ที่ตรงไหนยังเนี่ย
ยึดพื้นที่เออ ยิงมายิงสองเลย สองกักสองตัวนี้เลย เอา
กดดันแล้วกดดันแล้วกดดัน
กดดันเดี๋ยวกดดัน
กดดัน
เดินไปปุ๊บพอต่อสองกักเลยทีนี้หมดเลยทีนี้ แพ้เลยนะ แพ้เลย มีสามเลยเนี่ย
ยัง
ตัวนี้ ซะแล้ว
นั่น โน่น
แย่แล้วแย่แล้วคันนี้แย่แล้วเขาแย่แล้ว เดินทางไหมเนี่ย
เดี๋ยว
จาก
แย่
ปึ๊บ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  ไปรถไปรถ
หมดไปเลย
ไปหมดเลย
เจ๊ก หมดนั่นเนี่ย
ตาสองสามตาแล้ว
กูนี่จะหมด
เอากินฟรีเลย
แสบ แสบ อันนี้เขาแยกอะ
ไปฮอตได้ นะไม่แดงนะ ได้
โอเค
กลางไปยังไม่เปิด
เขาให้โอกาสเขาฮอตแล้ว
ต่อไม่ออกใช่ไหม
เออเขาฮอตเลย
ตอนนี้ไปต่อตรงนี้
เราไม่มีตัวเดินแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าหน้าฮอต
ใช่เปล่าใช่เปล่าเบิร์ดใช่เปล่าใช่เปล่าเบิร์ดใช่เปล่า
เข้านี่ฮอต
ใช่เปล่ากักนี่กักนี่
เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าแล้วเขาจะมาหลอยแล้วนะ
มาตา ไปฮอต สามตัวสองตัวนี่ระวังตัวดีนะเฟิร์ส กินสองเลยกินสองโชว์เลย
ฮอต
เฮ้ย
กินสองไปเลย
ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวเราจะปล่อยสอง เออเขาจะปล่อยสอง ต้องเลี้ยง
ยิบกับแม่เนี่ย
นี่
ตัวล่างเนี่ย
เล่นเล่น
นี่ตาแปดเราต้องแยกมา
เยี่ยมหัว
ตากระต่าย
โอ้ย ฮอตปังทางฮอตเลย
เราไม่บุกมั่ง โดน โดน
พี่ไหนเกิด
เดินยังไม่ได้
ออกมาโดนสองเลยเอ้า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  เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมาเขาคือตั้งรับใช่ปะบุกเรา
มีตาดู
โอ้ขึ้นกินหมดเลย
บังเลย
ขังหัวเต็มแบบนี้
หืม
เรียกขังหัวเดียวนี่เดินนั่นกินว่า
เป็นไงนี่บ่
เออ
อ๋อ
จะได้ตัวเดียวคนเดียว
สิ่งที่เราได้ดีสุด
ฟรีอะไรเออฟรี
เดี๋ยวบัตรออกมา
บอกว่าได้นึงว่า
จากงาน
ฟรีเราไม่บอกคุ้มครองผมดีนะคุ้มครองผมดี
ออกไปออกไป ออกมาแม่ฮอตมาน่ะนะ
เอาไป
ไม่เอาฮอตออกมาทางน้ำอะไรกินปีนี่สองตัวนี่เนี่ย
ตาแปด ไม่ได้ไม่ได้จับตาแปดบอก
เฮ้ย
จะทำไป
จับตาแปด
โยนให้ตัว
โยนไปเลย
เดินไปบนหมดวะ เดินไปบนหมด
เนี่ย
จะโดน เหมือนจะได้เปรียบนะ
มันไม่ได้เปรียบเนี่ย
แล้วโดนฟรีตัวหนึ่งนะเนี่ย
เหมือนจะได้เปรียบนะแต่ดูแล้ว
เสียฟรีตัวหนึ่งอีกเนี่ย
นั่นนะ
ติ๊กตอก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 
เราตอนนี้ไม่ได้
ไปเดินกลับขึ้นบอกก้อนละ
เกามองเกาเออเจอโค้ดดิ
เอาบัง
เอาไอ้ก็ต่อเลย
เอาบังได้อยู่เอาบังได้อยู่
ทำไมลอยฟรีเลย
ไม่ได้รอดตัวนึง โดนนานไม่ได้
อ๋อ
ไปหาฮอต
งัด
ตั้งรับหาฮอต
2-1นะแม่เฟิร์ส
น่าอยู่มั้งถ้าเราฮอตอะ
อันนี้บางนี้อย่างบางนี้กินนี่กินนี่
เออ
คิดขาดเถอะ ขาดร้อยเลยวะ
กินตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออโอเคโอเค
โอ้ย กินนี่ตรงนี้
ยังไงก็คือดอกสนาม
บอกว่าสนี่เลย
โอ้มันงั้นมากินมันนี่
<laughs>
ตัวไหนก็ชนะเหมือนเดิมเลย
เฮ็ดจั่งใดก็ชนะโลดล่ะ
ชอบ ตัวไหนก็ชนะเขาอะไร
เอ้ยไม่แน่นะ
อ๋อ
ถ้าไปในอกมาเสมอ
โอ้
มาเข้าดิเข้ามาดิ
โอ้เสมอ
มามามา
สมองไม่แล่นเลย
เดินก็กินฟรีไป
เอาเรื่องไม่เอาสมองมาอีกแล้ว
สมองไม่แล่น
โอ้ยบ่อยากเล่นก็ว่าบ่อยากเล่นก็
ย่านแพ้
ว่าคมแท้ว่ามื้อนี้วะ
เอามีดเนาะ
ว่าคมแท้ว่า
ฝนมาใหม่ๆแน่เมื่อ
เมื่อวานชนะใครยังเมื่อวานชนะใครปะ
เออ
ไม่ชนะ
บ่
ไม่ชนะใครมา 2วันแล้ว
เหลือสนามมันนี่ละ
ชี้ละชี้แล้วก็เดินหนี
ที่บักสมอง
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าสิบ่กินอยู่
หักขาโป้อีก
โอ้ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวของเรา
ครับตัวนี้ก็บ่จับ เอ้า
โอ้ ก็
สี่ตัวหนึ่งจับตัวหนึ่ง
จับเดือนโตได้ เดี๋ยวมันก็
ผมเป็นว่า
แบบนี้
ยุ่งยากเลย
โอ้ก็คือ
ที่ก็ พูดยกห้องกับไปเลย ไปเลย
อ๋อตัวนี้เกือบนี่ไม่แง่นี่เรียบร้อยเลยแล้ว ตัวนี้สองตัวนี้เรียบร้อยเลย
เดินในฝั่งเนี้ย
เออพอตัวนี้ โอ้ยมันมาแล้ว สอง
แล้วก็กินอีก กินไปเลย
กินไปเนี่ย
เออ
พวกแงนี่
แย่มันก็กินสองไง
กินสองอ่ะ
2-1เขาก็ยอม เขากินทีหลังคืนนี้
แม่นบ่
เออไม่คุ้มนะ
ตัวลงทุนไปบ่น่ะ
อะไรกินสองตัวนี้เลยนะ
ไปนี่ก่อนบ่ได้
เออสิ
เข้าสิเบิดบ่
ไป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 
เอายัง
เวลาถึงแล้วเมื่อกี้นะเอ้ย
เอ๊ะมันรอยิงสองเนี่ย
เออ
เออ
ตอนนี้มานี่เขาก็หมด
ก็บอกว่าเขามารอยิงสองโอ้ย
ก็หมดไงเออ มาเราบังคับสองนี่นะ
อุตส่าห์ฉี่มาหอดหนียังบ่มาอยู่
ลงไหลประมาณนี้วะ เสียค่าบัตรอีกแล้ว
ยิงก่อนแล้วบ่ยิงก่อนแล้วบ่ยิงก่อนแล้วบ่
ยิงไม่ได้เนี่ยบัดนี้โดนสองเนี่ยบัดนี้ โดนตีตัวหนึ่งเนี่ยบัดนี้
เบิดบาดเบิด
ตัวปะ
เอาแล้ว
เชื่อมต่อ
เก่งกดดันครับ
คนละโต
มันก็โตได้ตัวนี้ฟรีนี่
เสียตัว เอาแล้ว
สั่งไม่ฉัน
เมื่อกี้มันหมาจะได้เปรียบนะ
เอาเอาตัวมา
ได้ละเอียดแล้ว
เสียงเอาเสียงเอา ไปกันละ
รับหมามันเหลือแต่หมาด้วย
ฟรีบอกรู้นี่
กิน
บาดยับมาโดนเบิดเอิด
มีฟรี
ไปฝั่งนู้นเลยมาฝั่งนี้น้องทางนั่นนะ
ไป
ปีตัวนึง
เจ้ากินไม่ได้ไปยัง
พี่สอง
หลบ
อุดอุดอุด
หลบก็ไม่ได้
โอ้ยเนี่ย
โดนสาม
สาม
โอ้ยก็โดนอีก
เลยนะ
สาม
ฟรี
กินไปบ่เนาะ
กินตัวหนึ่งไอ้กินตัวหนึ่ง
ว่า
โอ้
ได้กินตัวหนึ่งเอ้าเขากินด้วย
เอา
กิน
กินออกมา
กินก็ต้องขาด
เอากินแล้ว
แล้วแต่ยังสู้ต่อได้
แพ้เขาแล้ว
สู้
อยู่
แพ้แล้วแพ้แล้ว
มาเลยสู้มาเลย
สู้สู้สู้
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอาสู้สู้สู้
เปิดถูกเฟื่อแล้วเขามึงหมด
เปิดให้กินสองแล้วแต่เจ๊งเลยเดินตัวนี้ให้กินเขาหลุดฮอตมันนี่
กินจังได้
ไม่แม่ข้ามตาแปดไม่นี่
จับกินตัวนี้ก็สิ
เอาให้มันน้อย
สิโดนมัน
นี่มันอ่อนสุดแล้วเนี่ย
แกมาอีกเนี่ยจาน
เออ
เปิดกินน้ำเปิดกินน้ำเปิดกินน้ำกินน้ำก่อนเร็ว
เอาตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย เสียเวลา
กลัวแล้วทำไมถึงแพ้วันนี้ไม่ได้กินโอเลี้ยงนี่หว่าไม่เปิดชีวิตอีก
ไม่ได้โมโห
ไม่เข้ามาสาม
แพ้แพ้แพ้
โอ้ยยอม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 โอ้
เอาไหมเอาไหม
ตั้งไว้รู้จังวะ
กินน้ำมาแล้วโอ้ย
จนตัว จนตัวไว้พูดว่าหั่นน่ะ
โอ้มากได้เปรียบเขาต่อกันเราอะ
เฮ้ยฝั่งนี้ทำไม
เอา
ที่นั่งไม่ค่อยดีหรือเปล่าวะเนี่ยวะ
เสียข้าวเปลือกมา
วันนี้ไหลเลยวะวันนี้
ขุนบ่ขึ้นเลยไกลอย่างว่าเสียข้าวเปลือกถิ่ม
วันนี้ไม่ลุกเลยนะ
เออ
มาซื้อไป
ฝั่งนี้ไหลเลยวะฝั่งนี้วะ
วันนี้ไม่ได้ลุกเลยว่ะ
หายแล้ว
เฮ้ยเลี้ยวบง
มามาเตาดู
ไอ้ลูกร้านนี้แหละ
เลี้ยวบงหุ่นกับว่าเป็นบินขึ้นให้เว้ย
เออ
ไป
ก็มาหั่งเลย
ข้าวเปลือกก็กินอาทิตย์ละถังอาทิตย์ละถังอยู่โอ้บินก็ขึ้น
มันก็ต่อยเองหมด
ก็
ก็ต่อขึ้นที่ล่ะ
กิน
เอาอุด
ไป
เอาไป
หนักเดิมอีกแล้ว
เออ
เฮ้ยบ่ได้นอน
เออ
เอาแล้ว
เอาให้มันเหมือนเดิมเมื่อกี้เด้อ
หนักเดิมอีกแล้ว
เออ
มันแก่ดอกมาได้เลย
ไม่ไปใส่ทีนี้สมัครเดิม
ก็บ่ได้
เข้ามุมใช่ไหมเข้ามุมเข้ามุมคือใช่มาเดิม
ยายมันเดิมเหมือนเดิมเด้อ
เอาแล้ว
เดินดูสอง
เอา
ปล่อยยังเนี่ย
เอาไว้ปล่อย
ปล่อยแล้วเดินแล้วปล่อย
ปล่อยยังไม่ได้ปล่อย
เดินแล้วคือปล่อยเลย
เอาไปไปถอยไปถอย
อ๋อเดินตัวนี้
เออ
โอ้ตาย
ยังปล่อยยังปล่อยยังปล่อย
ยางมือค่าอยู่จะไปปัดมือบอก
ใช่
แต่มันไกลกูซุ่มมา
กูตาไปเลยดิเอาไปเข่าที่ข้างในโอ้บอกโอ้
ไอ้เขากินตัวโน้นไง
เขากินเนาะ
อะไรกินไง
คิดบ่ออก
สั่งไปกดไปกินไม่ออก
ไก่บ่เป็นเลย
ไม่กิน
กิน
โอ้อะไรกับฮอตดินี่
เขาลำบากกินมากเอ้ยเด็ด
สองสามหกชักแล้ว เดี๋ยวมึง
เย็นแล้วว่าเขาหาขาเลยมึง
นี่ครับ
นั่นเนี่ย
กิน
เขาฮอตเขาฮอตเขาฮอต
ออกมาไว้กินสองเหรอ
ไปกดดันเยอะดิ
เอาฟรีได้เนี่ยฟรีป่ะเนี่ย
สองดิ
ฟรีเนี่ย
วุดว่าสร้างวุดไปดิสร้างอ่ะ
สร้างไหน
ไปลงไปสร้างวุดลงไป
สองเนี่ย
เรื่องอะไรสองสามหมดแล้ว
หนึ่งสอง
ว่าแล้ว
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ว่าแล้วมันจะที่ว่าสามว่ายังไม่
ดูเงือดไหล
ขอโอกาสขอให้แก้มือเลยเด้อ
เอาแต่ขากูเลยนี่กินดิ
ใส่
เดี๋ยวบังบริเวณนี้นะ
เก็บกินเลย
กินก็โดนสองนี่
ตรงไหน
เดี๋ยวเมียเขาไป
ตรงไหนวะ
อันฮอตตายเนี่ยอนาคตตับเลย
ขาเลยขาเลย
สอง
ไม่แย่กินนี่กูโดนสองเลยเนี่ย
ตื่นเต้น
นี่แย่เลยนี่
มึงแย่อะไรไม่แย่กูโดนสองเลย
ไป
เฮ้ยเออ
ตายอีก
จะกินสองเลยเหรอ
กินเลย
จับกินสองไปเลย จับกินนาน ป่วยแล้วหมากป่วยอีกแล้ว
จับดิจับดิ
หมากป่วยอีก
จับดิ
จับดิจับดิ2-2เอาดิ
เอาดิน้องๆฮอตจะตากลางจบเลยนะ
ไม่ปล่อยแกจับกินนะ
บอกแกหน่อย
จบเลยนะเฟิร์สจบเลยนะ จบเลยนะเฟิร์ส
จบมันเตอร์
มันเน่านะ
มาด้วยฝั่งตรงข้ามนะ
มันเน่าเลยนะ จะกินฮอตกันเลยวะ
ถ้าเป็นข่าว ปล่อยมันนี่
เขาขาด
เฮ้ยยังฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้อันนี้ก่อน
อย่านะอย่านะ
ไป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 
กินฮอต
ตัง
กินฮอตเลย กินฮอต ให้เขาหนีไงกินฮอตไปเลย
ทำไมกินตัวนี้ดิรออะไรเนี่ย
เล่น
มาเลย จางเลย
เราตรงนี้ที่ฮอตไปอยู่
ไล่กินทีหลัง
รวมเลย
ไล่กินทีหลัง
ตัวไหน
เขาจะเดินไหนเนี่ยกินไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
กินไปดิอยากกินก็กินไปดิ
คนละตัว
ตัวจากไหน
งานนี่วะจับไปนี่วะ
อุดตัว อุดไป
ไม่ได้ กินโลดตัวเดียวนะ ฮอต
เยอะกว่า
ไม่ใช่กว่าใช่ไหม
เขาอยู่ขาฮอตเลย
น้อยเข้าขารุด เต็มขามน้ำแล้ว
ฆ่าเลย
มาดีเลยไปบอกเขาก่อนนะ
มาดี
ทีนี้เอาจริงละ แพ้
จริงแล้ว
อันนี้แพ้ลุกแล้วเมื่อกี้เสมอกัน1-1
บอกปุ๊บเกมเปลี่ยนเลย
ไอ้เรายิ้มมุม
มา
ไม่ได้แล้ว
ไอ้
เสมอเดี๋ยวหันตัวเลยเขา
วอร์มก่อน เอา
ผมมวยก่อนเวลา
กินเลย
อ้าวฮอตเฉยแล้ววะ
ได้
ไปกินเลย
ตรงไหนตรงนี้มา
ไป
ยืน
แพ้แล้ววะ
ไปกินเลย
สงสัยจะแพ้แล้ว
วิเคราะห์ดูทางไหนขนาด
ไปประมาณนั้นนะ
ระวังระวัง
<laughs>
ไปเลยเราตรงซากกินเลย
เสียงนี่วะ
เออลาแดงๆ
โอ้มาต่อด้วย
ตัวไหนอีกตัว
หมากงุ้มหลุดแล้ว
ว่าให้เขาตัวไปดิ
ต่อเข้าฮอตเลยเลย พูดไป
ไปเลย
ไม่ต้องเดินทาง
เขาว่าตัวฟังนี่ยังจะสิหลุด
ไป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 
สามหรือสี่
เดินสิ่งเขาก็ต่อเข้าฮอตนี่ไง
ไป
ว่าแล้วทำไมถึงแพ้
เฮ้ย รีบไปไหนวะ ก็บอกกักก่อนนะ
ไป
กักเนี่ยนะเดี๋ยวเขาก็แซงนี่อยู่ดี
แทรกก็นี่
เดี๋ยวเขาขึ้นมากักนี่ก่อนยังไม่ทันอยู่
เราจะเข้าฮอตไม่ได้ไงเดินไปเลย
อยาก
ไม่ได้
ลงวัดหลับ
เข้าฮอตตายเลย
ไป
นี่เนี่ย
เก่าฮอต
เขาเลยตี ฮอตเลย
เออ
เอาตารางขึ้นตารางขึ้นไปไปเสริมสีแนวลุกทางนู้น
นี่ไง
กินยังหอดไร
โอ้มาสา
เออ
ก็ได้
โพด
เสริมเสริม
ดอก
เสริมไปเสริมไป
เอาหนึ่งตัว
มาซา
ขึ้นมานี่
เราโลเข้า
ฮอตก็ฮอต
เขาโดนอีก
โอ้สัปดาห์แสนเรา
เขาก็โดน
เตรียมตัวจ่ายเงินมาเลย
เอาอีกแล้ว เอาหนึ่งตัวของฟรี
ไปเข้าแบบนี้
แก้เกมเนี้ยตั้งกันครับ เขามุ่งเขา
แก่ยากว่ะ
ที่ได้ขึ้นมานี่ก่อน
มันนั่น
ขึ้นมานี่เข้าฮอต
เขามุ่งไปก่อน เออยืดเวลายืดเวลา
เอามุมก็บ่มีหม่องไปเขาเอามุม
มานี่
มามันกักเบิดแล้ว
ฮอดบ่ต้องเดินเนาะ
ว่ายเขาไปหยังซั่นน่ะ
เออ
เดินตัวเดินตัว
เราต้องเดิน
เดินตัวนี้ให้เขาเดินนี้
ไปเลี้ยงแนวไหนวะ
เขาเดินอีกตัวหนึง
ไปเนาะแบบนี้
ไปเรื่อย
ทรมาน
ไปเนาะแบบนี้
รูดรูดรูด รูด
หลุดไปไหนแล้ว
เนี่ยขึ้นมานี่กินที่เลย
เฮ้ยเห็นฟรีหลาย
เอามาแล้วเนาะ
อารูดบ่ อารูด
มันหลุดไปทางนั้นวะ
อันนี้แหละดีแล้ว
เอาลูก เอาลูก
ยังไม่ได้แล้ว
เสียสูตั้งแต่แรกเลยนะ
ขอมาตานึง ตานึง
สองเลย สองเท่าเลย
ๆเอามา
ไป
ไปครับเร็วๆ
เนี่ยว่าเตรียม
ต้องเฝ้าได้ไหมล่ะเว้ย
แค่
นั่นว่า